ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เป็นเด็ก เป็นผู้หญิง เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนแก่ หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม ท่านก็ปกปักรักษาคุ้มครองลูกศิษย์ของท่านทุกคน ดุจดังเรื่องนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงอีกแล้วนะที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะของน้องคมสอนนะก็ขอขอบคุณประสบการณ์เรื่องราวดีๆนะของน้องคมสอนด้วย เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณ แล้วก็เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook ด้วย แล้วน้องอ่ะเคยส่งเรื่องราวประสบการณ์มาหลายเรื่องนะ เอาเรื่องเด็ดๆของน้องเลยก็คือหมากัดไม่เข้ากับการห้อยรูปยันคู่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ของวัดหนองตาแก้ว แล้วประสบการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันเป็นรูปยันคู่แต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามนะที่เรารู้จักกันในชื่อรุ่นว่ารุ่นเมตตาสิทธิ์นะรูปยันคู่นี่เลยนะแบบด้านหลังนี่เลย อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะขนาดไซส์โปสเตอร์นะสิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะแต่ที่น้องเจอประสบการณ์มาเป็นขนาดห้อยคอที่เลี่ยมเดิมมาจากวัดนะน้องคมสอนเนี่ยศรัทธาในหลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นอย่างมากนะหลังจากที่น้องได้รูปปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองไปนะน้องก็ทักทายมาหาผมนะว่าพี่ภูอยากได้ยันคู่ปีหกสามจังเลยอ่ะนะพี่ภูช่วยหาให้หน่อยได้ไหมนะผมก็พยายามหามาให้น้องเขานะก็วันหนึ่งนะก็หาจนได้นะครับนะเอาให้น้องจนได้เลยนะแล้วก็ส่งให้น้องไปนะครับนะน้องก็ได้ไปนะหลังจากที่น้องได้รูปยันคู่ปีหกสามไปนะน้องก็เปลี่ยนจากหกสองออกมาใส่หกสามแทน นะครับน้องก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินะน้องบอกว่าพี่ช่วงเนี้ยแถวบ้านผมผมเนี่ยฝนตกหนักมากอากาศค่อนข้างชื้นมากนะแต่บอกเลยว่าตอนเนี้ยเอ่อฝนฟ้าเนี่ยค่อนข้างคะนองหลากหลายพื้นที่นะครับนะใครอยู่ในพื้นที่ที่ฝนชุกชุมนะครับนะหรือว่าอากาศค่อนข้างชื้นยังไงก็โปรดระมัดระวังด้วยนะจะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างที่น้องคมสอนเจอมานะเรื่องราวของน้องคมสอนเนี่ยน่าสนใจอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครได้เจอได้เจอเรื่องราวประเภทแบบนี้จะรู้สึกอุ่นใจนะจะแล้วและจะรู้สึกแบบ ซาบซึ้งในบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยดีกว่านะเรื่องราวของน้องคมสอนนะก็น้องก็บอกว่าใช้ชีวิตตามปกติพี่ช่วงนี้ฝนฟ้าตกนะก็เลยอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกเดินทางไปไหนแล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันฝนก็ตกอีกเช่นเคยนะน้องก็บอกว่านะการใช้ชีวิตปกติของน้องก็คือเช้าตื่นมาน้องก็จะอาราธนารูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลรูปนี้ขึ้นคออยู่ตลอดไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกอะไรก็แล้วแต่น้องก็จะห้อยติดตัวตลอดนะครับนะน้องก็บอกว่าใช้ชีวิตตามปกตินะพอฝนหยุดปุ๊บก็ว่าเออนะไปหุงข้าวดีกว่านะครับนะก็ไปเตรียมหม้อข้าวมาหนึ่งใบนะตักข้าวใส่เป็นที่เรียบร้อยเมื่อเราตักข้าวใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะเราก็ต้องไปซาวนะไปซาวข้าวนะก่อนที่เราจะหุงใช่ไหมน้องก็บอกว่าเอาหม้อมาวางเสร็จปุ๊บนะก็มีสายยางวางอยู่นะครับนะน้องก็บอกน้องก็เอามือคว้าสายยางแล้วก็เปิดน้ำนะแต่การสัมผัสสายยางครั้งนี้ของน้องมันไม่เหมือนกับทุกๆวันที่มันเคยสัมผัสนะด้วยความเคยชินน้องก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากน้องก็คว้าไปที่สายยางเลยนะก็หยิบขึ้นมากะว่าจะเปิดน้ำใส่น้องบอกว่าการสัมผัสครั้งนี้มันรู้สึกแปลกเปลี่ยนไป นะจากทุกวันที่เคยสัมผัสมาก็เลยรู้สึกเอะใจก็เลยหันไปมองที่มือตัวเองที่กำลังกำสายยางอยู่ผลปรากฏว่าพอหันไปมันไม่ใช่สายยางอย่างเดียวมันมีตะขาบอีกตัวหนึ่งที่กำลังอยู่ในกำมือของน้องเขาด้วยนะน้องก็บอกว่าด้วยความตกใจน้องก็เหวี่ยงตะขาบตัวนี้ลงในหม้อข้าวไปเลยพี่นะแล้วก็รีบมาดูที่มือของตัวเองนะผลปรากฏว่านะมือของเขาก็ไม่ได้ถูกตะขาบต่อยหรือว่าทำร้ายร่างกายของเขาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะน้องก็บอกว่าซึ้งในบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมากนะเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลไม่อย่างนั้นอาจจะโดนตะขาบตัวนี้ต่อยนะจากรูปที่น้องส่งมาตะขาบตัวนี้มีความมีขนาดที่ไม่เล็กเหมือนกันนะถ้าต่อยไปนะแล้วบางคนแพ้นี่นะโอ้โหนะถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลยนะผมเห็นมาหลายคนเลยนะที่แพ้ตะขาบนะโดนต่อยเนี่ยต้องเข้าไปโรงพยาบาลเลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็มีนะแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าน้องโชคดีไปที่ไม่โดนตะขาบตัวนี้ต่อยเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ช่วยเหลือน้องในครั้งนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะของน้องคมสอนนะก็ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆของน้องอีกหนึ่งครั้งด้วยนะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่มีประสบการณ์อยากจะส่งให้ผมนะสามารถส่งมาเลยที่ที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะหรือมีเรื่องราวอะไรนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางหรือในวงการพระเครื่องอยากจะมาแชร์ให้ผมได้ฟังนะอยากให้ผมเป็นเอ่อช่วยเป็นกระบอกเสียงนะในการทำคลิปวิดีโอหรือใครอยากจะบอกบุญต่อนะวัดแถวบ้านเรานะมีงานบุญนะวัดแถวบ้านเรายังขาดปัจจัยทำนั่นทำนี่นะครับนะสามารถส่งมาได้เลยนะที่ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะเราจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับนะบอกก่อนเลยนะว่างานบุญแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะขอให้เป็นงานบุญนะที่เอ่อเป็นของวัดโดยตรงนะครับนะอย่างวัดเล็กๆนะแถวบ้านเราเออยังขาดปัจจัยเยอะในการทำนั่นทำนี่เดี๋ยวผมจะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อีกทางนึงนะครับนะสำหรับพี่ๆน้องท่านใดนะอยากจะส่งเข้ามาก็ส่งเข้ามาได้เลยนะที่ Facebook นะช่องทางเดียวเลยนะ Facebook ส่วนตัวผมชื่อว่าภูผาเพชรทองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ